มาแล้วหมากคิม เดินสายแจกการ์ดงานแต่งที่ไทย สวยหรูดูแพงมาก นับถอยหลังเตรียมเข้าสู่พิธีฉลองมงคลสมรสที่ประเทศไทยแล้วสำหรับคู่บ่าวสาวป้ายแดงหมากปริญกับภรรยาสาวคิมเบอร์ลี่ ที่ได้ฤกษ์จัดงานแต่งในวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนที่ใกล้จะถึงนี้ ล่าสุดหมากและคิมค่ะได้ควงแขนกันเดินสายแจกการ์ดงานแต่งให้กับผู้ใหญ่ รวมไปถึงเพื่อนสนิทและบุคคลที่นับถือทั้งในและนอกวงการด้วยไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งพอได้เห็นการ์ดงานแต่งแล้วต้องบอกเลยค่ะว่าเรียบหรูแต่ดูแล้วสวยงามสุดๆ โดยภายในการ์ดยังมีรูปของหมากและคิมในพิธีงานแต่งที่ประเทศอิตาลี แสดงถึงความรักความโรแมนติกของทั้งคู่แนบไว้อีกด้วย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ